สวัสดีครับทุกคนผมอาโกะเองครับ วันนี้จะมา
สวัสดีค่ะคุณอาโกะ
อะ
อ้าวสวัสดีครับคุณลูเมียอ่าช่วยแนะนำตัวให้หน่อยได้ไหมครับเผื่อคนยังไม่รู้จักคุณนะฮะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนลูชื่อว่า Athena Lumia นะคะ เป็นน้องหมีสีน้ำตาลเจ้าของอุทยานหมีน้อยนั่นเอง แล้วก็ฝากช่องของลูด้วยนะคะ ชื่อว่า Athena Lumia นะคะ
คุณลูเมียคุณลูเมีย
อะไรเหรอคะ
แค่เรียกครับ
เอ่อคุณลูเมียครับ อยากรู้ไหมว่าความสัมพันธ์ของเรามันจะเป็นยังไงนะครับ
อะไรเหรอคะ
ช่วยมาใกล้ๆหน่อยนะฮะ แฮ่
จริงๆแล้วคุณอาโกะเป็นอะไรเหรอคะ
ผมเหรอผมเป็น จอมโจรที่ทุกคนกล่าวขวัญถึงยังไงล่ะ
รูแปงเรด ขบวนการจอมโจร ลูแปงเรนเจอร์
จริงๆแล้วคุณอาโกะชื่ออะไรเหรอคะ
ผมเหรอผมชื่อณเดชน์ครับโคกิมิยะ
นั่นมันดารา
อ่าจะใส่ชุดตัวไหนดีเหรอคุณลูเมีย
เอาชุดไหนก็ได้ค่ะ
ตัวนี้น่าจะเหมาะกับคุณนะ
ชุดอะไรเหรอคะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิเซนิดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิเซนิดา โกโกวา
คลิปนี้ก็ ช่วยฝากติดตามผมด้วยนะฮะ แล้วก็ช่องของคุณลูเมียนะฮะ ส่วนคนวาดก็ผมล้วนๆเลยนะฮะ <laughs> ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ